เดินไปเดินมานี่มาเจอของดีแล้ว
ของดีเหรอ
นี่ไง
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับ
เกรดเอญี่ปุ่น
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่าน ยังอยู่ที่เซียงกง วังน้อยครับ นี่อู้ โอ้มีกระเช้าด้วยนะคันนี้
ครับ เต็มสูบ ไม่ต้องแต่งอะไรเลยซื้อไป
ของญี่ปุ่นแท้
ดูรถคันนี้ดิ
เกรดนอก แต่นี่น่าจะเป็นชุดตัดทั้งเครื่องหรือเปล่าไปดูก่อน อ๋อเฉพาะหัวเปล่า สภาพดีครับพี่หนุ่ม
อันนี้จะเป็นฮีโน่ครับ ใครหาหัวโรโบคอปครับมาดู
เขาไล่ที่แกก็เลยต้อง
ตัวนี้ครับ สวยมาก
ของครับตอนนี้ นี่ไหนเนี่ย
ไปดูฝั่งนู้นหน่อย
นี่เขาไล่ที่เนี่ย
สภาพนี่ขายบ่เนี่ย
เขาซื้อให้เด็ก
เท่าไหร่
15,000เขาจะเอา15,000
15,000
เขาไม่ขอซื้อแล้วบ่ทำอะไรขาย
มันมีอย่างแน่ที่ใส่
นี่นะ
ซื้อเบาะซื้อ
นี่นะ 15,000
15,000 ครับ
คนส้นไปแกะไปกินมันหรอ
โอ
คนส่วนมีอยู่แต่คนส่วนมันบ่ได้เป็นหยังดอก
้ย
แถมแมวดำ
อ๋อ15,000ได้ไปหมด
เรายังสี่มันก็เกิดได้มันหาบ่ได้เด้
แมนกระดูกแมนนี่สิเวลารถใครชนหนักมาก็ตัด
โอ
นี่มัน
้
เอาตรงนี้
นี่เขาไปจอดเสื้อไอ้อยู่ในวัดต้นไม้ร่มใส่ รถบ่ได้เป็นหยัง
โอ้นี่คือต้นไม้ร่มไทร
แม่นอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้นไม้
15,000สภาพนี้
อันนี้เครื่องเทศยังนี่โอ้เครื่องรถบัส
บ้านครับ เดี๋ยว
นี่เหรอเครื่องรถบัส
ไม่กี่ใครได้ครับพี่11
อ๋อ P11
คำว่าเร็ว
เขาได้ชุดนี่
คิดไป160,000ครับผม
เอา
พร้อมเกียร์ ZF เกียร์ออโต้ ZF
บู
สภาพไหม พ่อมดมาชุดไฟนี่
P11
แมนครับมีกล่องมีอะไร
นี่
ดินด่วนเรามาปั้นรถบัสขายไหม
P11 ฮะ
ยังไม่มีใครทำ
เอาอะไรปั้นเอาดินเหนียวป่ะ
ไปกิ๊กครับไปกิ๊กเดี๋ยวให้ชมเด้อ เย็นๆ
ตั้งตั้ง อ๋อ160,000
พร้อมเกียร์ เครื่องพร้อมเกียร์
อินเตอร์ครับครบ
ฮะเฮีย
พร้อมเกียร์อินเตอร์ครับครบ เกียร์ ZF เกียร์ออโต้16.5ครับ165,000
เท่าไหร่นะ 165,000อันนี้เกียร์ออโต้เหรอ
ครับเกียร์ออโต้ครับ
ปั๊มสองลูก
ปั๊มลมคู่ปั๊มลมคู่
เอ๊รถบัสมันก็ใส่หลายเถอะเพราะว่ามันถุงลม
ลมมันเยอะไงหรือเปล่า
เพราะว่า มันเฮ็ดมันขึ้นเขาอย่างมันดีต้องใส่ลายครับ บ้านเท่ากับปั๊มลมคู่เด้
ถุงลมนี่มันจังใส่ละปั๊มลมกู
บ้านเท่ากับปั๊มลมคู่ถ้าเป็นใส่รถ10 ล้อ
กี่แรงมานี่
ตัวนี้300กว่าแรงครับผม
38ไหม
มันน่าจะถึงอัพกล่องได้อยู่
ได้ชาร์จ
หรือว่า3 ยี่
นี่
ประมาณ3 ยี่แล้วครับ
ได้ชาร์จลูกนี้นี่จบเลยนะนี่เอาไปใส่รถหกล้อนี่
นี่นะ
รันเครื่องไม่ได้เลยเครื่องดับ
บ่มีดับหรอกบ่ดับหรอกครับบ่มีดับ
ใหญ่โพด
จากเรามันหนักไหมมัน
มีแต่บ้านเฮาคิดเองเออเอง
แม่นบ่
แม่
จริงๆมันบ่หนักปานนั้นแม่นบ่
ญี่ปุ่นใส่คอมแอร์สองลูกบ่เห็นเป็นอย่างรถไอ้รถเนี่ยรถไอ้หกล้อเนี่ยรถพวกเมกาเนี่ย
หกล้อเนี่ย 7E 7E 8E เนี่ย
แมนครับทั้งคอมแอร์ทั้ง ตัวรองมันบ่มีปัญหา
มีอะไรให้ดูอีกไหมเฮีย
มีอย่างอีกเนาะเนี่ยลิฟต์ท้ายนะครับ
อู้มีคอมแอร์สอง
ฮะ
ลิฟต์ท้ายหมดเลยเนี่ย
ตัวนะ
ไหน
เดี๋ยวผมลิฟต์ท้ายเนี่ย
อะไรนี่
ลิฟต์ท้ายครับที่ ลงของ
อ๋อที่ลงของนะ
ครับ
ลิฟท้าย
มีหมดเลยเนี่ย
นี่ลิฟท้าย เก่าญี่ปุ่น
นี่เนี่ยมาติดตั้งอู่ที่ผมอู่ลูกน้องผมเลย
ฮะ ไหน
ยกหัวเปลี่ยนหัวได้ติดตั้งที่นี่ได้หมด
โอ้
ผมว่า
อู่ผม
ติดตั้งในทุกอย่าง
อู่ผมเลย
ยกเว้นปะยาง
อันนี้อู่ของเฮียเลยใช่ไหมตรงนี้
ครับครับ
ของเฮียหมดเลย
ครับติดตั้งได้เลย นี่ตอนนี้กำลังติดเคนอยู่ ติดเคน
นี่ติดเครน
เนี่ยอยู่ที่โคราชเนี่ย ติดเคนรับติดเคนรับติดลิฟต์ท้ายได้หมด
โอ้
นี่เนี่ยรถได้ที่เอาหัววางเลย ยางกองทัพพวก
นี่ FTR
ทีเลย
240อันนี้รถไทยเหรอ
รถบ้านเราครับเนี่ยรถบ้านเรานี่แหละรถใส่เคน เนี่ยมาเปลี่ยนหัวซีรีส์เกียรติเนี่ยเปลี่ยนหัวเนี่ย
ไหน
มาเปลี่ยนหัว
โอ้
จากหัวอะไรก็ไม่รู้หัวโนเนเลย
โปรเฟียป่ะ
เอา FR เอาโปรเฟียไอซีรีส์เกียรติใส่ครับ
400ใส่
เนี่ย
โอ้อันนี้แลบลายมาจากร้านไหนครับเนี่ย
อันนี้จากญี่ปุ่น
โอ้นี่นะ
ใช่
โอ้
หายากนะ
หายากนะโอ้โห อันนี้หัวโปรเฟีย อู้ไฟอย่างใสเลยครับ
เนี่ยมันติดตั้งได้เลย
นี่หัวโปรเฟีย S700
ซีรีส์เกียรติใส่หัว FR รุ่นเก่า แปลงได้เลยใส่ได้เลย เดินซ้าย
เครื่องนี้ไปใส่รถโฟวิลได้บ่เนี่ย
ก็พวกนี้ผมแบบนี้
โอ้เจ็บขาป่ะเนี่ย
นี่ก็เจ็บแบบนี้
เอาเดี๋ยวพวกนี้เลยใส่ให้
มีกำลังเปลี่ยนเครื่อง
เอาออกไปเลย
ก็ผมว่ารถคันนี้เฮียนโฟวิลก็น่าจะรุ่นนี้แหละ
ก็มีพวกนี้
โอ้แต่ว่าบ่มีเทอร์โบ
อัน
อันรุ่นเผาหัวไหม
ที่เจ็ด
นี้ซ่อมเครื่องเหรอ
มาเปลี่ยนเครื่องให้ผม
ติดตั้งครับ
อ๋
วัน
อ๋อ
อ
เดียวเสร็จ
แต่ว่าวันเดียวเสร็จหมดเลย
ยกเครื่องเก่าออกยกเครื่องใหม่ใส่
เที่ยงเด้อพี่เช็ดเอามือเลยบ้างเนี่ย
เดี๋ยวทีมงานของวันเดียวเสร็จ
<laughs> อ๋อยกเครื่องเก่าใส่ไอออก
โม่
ยกเครื่องใหม่ใส่
โม่ใส่บ้านเตียงออกกันใส่เพี้ยงก่อนเนี่ย
มันเดียวสิ
แม่งวันเดียวเสร็จวันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลย2
โอ้โห
วันเสร็จแค่นั้นแหละ
มาเตียงดิเฮียมาเตียงดิเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกมึงจะเสร็จอะไรที่ไหนล่ะก็ 2 วัน
โอ้สภาพช่าง
ก็จะใส่โน่นใส่นี่ใช่ไหม
อันนี้ใส่กับใบครับ NKR บ่ตีล้อกลางบ่
อันนี้ขายเข้าไปแล้ว NK นะครับ
โอ้ มีลิฟต์ไทยพร้อม
มีลิฟต์ท้ายด้วยครับ
กระบะลูกนี้ขายยังไงครับ
ขายเข้าไป50,000
นี่นะ50,000
แค่โลมิเนียมก็คุ้มแล้ว
ลิฟต์ท้ายก็20,000กว่าแล้วครับลิฟต์ท้ายได้25,000แล้ว
ยกใส่ได้เลยไหม NKR
สภาพนี้
แมนเลยใส่เลยครับ
ไหม
50,000ครับ
ลา
ขายไปแล้ว
ขายแล้วครับ
กำลังไปซื้อ NKR มาพอดีเลยเนี่ย
เก่าหัวนกขอบเท่ใส่
บ่มีมันมีโตมันแล้วบ่มีแต่ข้างหลังนี่แหละ
50,000 มีเนียม
โอ้ยเป็นลิฟต์ไทยเลยในร่างผมผู้สาวไปเที่ยวสงกรานต์ไหม
โอ้โหไม่อยากเล่าเลยอ่ะ
โอ้ สภาพอย่างสวยเลยเนาะ
นางสาวไทยเลยครับ
ดูดิ
เปิดฝาข้างเลยตัว
เปิดได้แบบสบายเลยครับ
สบายเลยเอาไปเตียงง่วงเนาะ
โอ้ยสบายเลย หัวโปเฟียแล้วนี่
หัวโปรเฟียเท่าไหร่หัวโปรเฟียเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้คิดแสนเดียวครับ
100,000
หัวชุบทั้งหัวเลย
ทั้งหัว
กันชนชุบให้ชุบหมด
คุ้มที่สุดที่ผมเห็นมาก็ตัวนี้
นี่
ขึ้นผ่าได้ครับเด้อ
165,000
165,000
เกียร์ออโต้
ZF เกียร์ ZF
เกียร์ ZF
รับประกัน
อ๋อเขาเรียกเกียร์ ZF
ครับ
รับประกันยังไงป้าป๋า
รับประกันข้อเสื้อฝา
มันเป็นยังไงครับเกียร์ ZF มันใส่ยังไงเกียร์ ZF เนี่ยไอตัวนี้เนี่ย
ก็มีเกียร์มีเซฟคันให้มันอยู่ครับมันก็เกียร์รถบ้านนี่เราเอง
นี่นะตบเกียร์ตบบ่แม่นเนี่ย
อ๋อ
แมนครับ
เหมือนเกียร์ S700 เลยนะใช่ไหม
คล้ายๆกันนั่นแหละครับ
ใช่ไหม
นี่ตบไม่ใช่ตบ ZF นี่คือตบ
เออ
1 2 3 4ตบปุ๊บ
เกียร์มันตบแล้วได้หรอกวะ
5 6 7 8 ใช่ไหมป๋า1 2 3 4แล้วก็ตบปุ๊บ5 6 7 8
ไม่อันนี้เกียร์บอกว่าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ครับเกียร์ออโต้ครับ
อ๋อออโต้
ออโต้ ZF
กินมันแซ่บ
ถ้าเกิดมีลูกค้ามาซื้ออีลีนี่รับประกันแบบไหนนี่
รับประกันข้อเสื้อฝา
แจ็คเท่าไหร่
ผมก็ใส่ รับประกันให้อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ
ใครหา P11 อยู่ครับนี่ครับ
2 อาทิตย์ประมาณ2 อาทิตย์
รับประกัน
ครับ
บ่แม่นว่ากำลังประกอบอยู่กับหมดประกันสิ
บอเกี่ยวนั่นรับประกันให้
<laughs> อันนี้ก็เป็นพวกลิฟต์ท้าย
ครับ6 ล้อ10 ล้อใส่ได้หมด ใต้ท้องก็มีธรรมดามีหมดครับ
ไหน อ๋ออันนี้ก็บอกดำรถ
ไม่หัวโปรเฟียมันอยู่ข้างในเลยนั่นน่ะ
นะครับอันนั้นขายครับ
ขายไหมนั่นน่ะ เท่าไหร่นั่นน่ะ
อันนี้60,000ครับ
อ๋อนั่น60,000
ครับ
หัวแคปบ่
หัว
แคป
ว่างนี่แหละครับแต่
หัว
มันยุบหน่อยนึงเอาเบลรัด ยุบหน่อยต้องเป็นการเอา60,000
อ๋อ60,000
ฮะ
ไม่แพงนี่หัวโปรเฟีย 60,000
หัว 60,000ครับ
หัวบันไดยะสั่นหรือยาว
นู่นน่ะ
สั่นครับผม
60,000ครับ
60,000
ครับ
โอ้
นู่น
ย
ขายทีมไม่ซื้อเลยนะครับสี่ห้าเก็บว่า
มาถือคักแท้
เออถูกกันเนาะ60,000น่ะ
60,000ไหม
60,000 บาท
หัวโปรเฟีย60,000นี่
ได้กันชนพร้อม
ได้มันครับ6มาเลย
โอ้ นี่ใครหานะหัวโปรเฟีย
โอ้ยแต่ปัญญาข่อยมาหาไม่จะเป็นแสน
60,000
60,000ครับ60,000
60,000
โอ้ยถูกมากเลยนี่
กับนี่
แล้วท้ายลิฟต์พวกนี้ได้อันละเท่าไหร่
20,000 กว่าบาท 20,000ก็มีแล้วแต่ครับผม
60,000 โอ้
ใครที่มีหกล้อใครเนี่ยเอาง่ายใครที่มีวัวควายอ่ะ
ถูกมากเลย 60,000 ปกตินี่ก็อย่างที่บอกแหละ100,000
มีรถหกล้อเอาตัวลิฟต์ท้ายไปใส่ให้มันขึ้นยืนแล้วก็ลิฟต์ขึ้น
อันนี้ 100,000 นี่ แต่ว่าอันนี้60,000ครับ นี่
พี่มาดูตัวยกกันชน ของเจ้าปีใหม่ของพี่นะนี่
ไหน โอ้
ตัวยกกันชนทั้งแผงเลยนั่นแหละ
นี่นะตัวยกกันชน
ใช่มันเป็นแบบนี้แหละตัวยกกันชนอ่ะ อย่างนี้เลย ตัวยกกันชน
นี่ 60,000ครับ
นี่มีหลายหัวอยู่ครับนี่2-3 หัวนี่
โอ้หัวเลย
อ่ะอันนี้ก็60,000
งานเขาก็ได้
60,000
ภายในเป็นคลิปครับภายในคลิป
นี่ก็60,000ไม่แพง อันนี้เล็บลายมาจากญี่ปุ่นครับ
เมียน้อง
<laughs> สีมันลอกครับไม่ใช่เล็บลายครับ
นี่แหละที่ผมบอกว่าถ้าเรามาซื้อร้านอยู่ข้างใน
60,000 ครับ สามใบปัด
ร้านอยู่ข้างในจะถูกเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้จัก
เนาะ ใช่ ไม่เคยเข้ามาถึงนี่เลยนะ
ไอตัวนี้เดิมจริงนะพี่เนาะตัวนั้น
อันนี้หน้ายักษ์หรือเปล่าหรือว่าโปรเฟีย โปรเฟียไหม
ครับ
ตัวเนี้ยโปรเฟียเนาะ
ABS ไงนี่ที่เขาบอกว่ากันชน ABS เนี่ย มันเป็นหน้ายักษ์ ABS เป็นตัวใหม่
ABS
ใหม่กว่าตัวนี้ ดีครับผม เราก็จะเดินทางไปที่ราชบุรีกันต่อ
ราชบุรีหรือสมุทรสาคร
เนี่ยดูโทษกับพี่ได้ไหมแม่นมาเลย
ดูถูกหัวจังหวัดติดเครื่องเตะ
ดูถูก
พร้อมเครื่องครับพร้อมเครื่องแสนสี่
นี่ เท่าไหร่นี่
แสน
140,000พร้อมเครื่อง
พร้อมช่วงล่าง
ดูถูก
มันที่เขียนบอกว่าให้บิดให้บิดแบบ
ให้เบียดมันเป็นไอ้ให้เบียดครับอันนู้นธรรมดา
ดูถูก
เครื่องมันเป็นให้บิดป่ะ
เขาเรียกว่ารถกระป๋อง ข้างในนั่นน่ะ
ทีเด็ดทีเด็ด
แม่นหมดแม่นหมดเลยครับ
หัวดับเพลิงจังหวัด
80,000 80,000
ฮะ
80,000ผมมีช่วงล่างเด้อถ้าหัวเสียเด้อ
เอาไปทำรถสไลด์ไหม
ไหน
เป็นโฟวินเด้เป็น
นี่นะ
อ๋อนี่หูสี่ประตูนี่
เออหัวสี่ประตูไหมเออเอาไปทำรถสไลด์ไหม
รถดับเพลิงนี่ นี่
รถสไลด์เขาต้อง
ทำรถดำได้ไหม
เขาไม่ให้นั่งแคบตัวเนี่ย
<laughs>
เออ
ต้อง
เออ
ประตูครับ
นั่งอย่างนี้ถึงจะถูกกฎหมาย
เออ
สมอเนี่ยสมอรุ่นใหม่ด้วยนะ
80,000
ครับ
โอ้ยข่อยบ่อยากลงคลิปนี่เดี๋ยวด่วนนี่ผมก็ไปลงแล้วคนสิมาหยาดวะ
<laughs> นี่
เป็นโฟครับ
อันนี้หัวนอกเลยเหรอป๋า
ของญี่ปุ่นหมดเลยครับผม
หัวญี่ปุ่นเลยนะ
ครับ
60,000
80,000 80,000
เฮ้ย 80,000
80,000
หูไม่ออก 60,000
80,000 80,000
โมผูเลยว่ะ
นี่
สวยกี้ครับ
ยกหัวไฟฟ้าเดี๋ยวเนาะรุ่นนี้เนาะ
แม่นแม่นครับไฟฟ้า
ต้องโทรเบอร์ไหนป๋าถ้าจะเอาโทร
089 ครับ
089
493
493
6761ครับ
6761
ครับ ร้านเอพีมอเตอร์ครับ
ถังน้ำมันก็มีแต่สภาพดีๆ
ร้าน SP Motor
ครับตรงหน้าศาลเจ้าซอย
ท้ายสุดเลย
9ท้ายสุด
เข้ามาท้ายสุดเลย มีทุกอย่าง
ขวางหน้า
สั่งได้
ได้หมดเลยทุกอย่าง สวัสดีครับโอ้เหนื่อยครับวันนี้ เคลียร์งานให้เขา
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ป๋าผมถามหน่อยในเนี่ยมีกี่ร้านครับ
โอ้เยอะอยู่นะ
ป๋าเคยนับไหม
มันน่าจะมี200-300อยู่มั้ง
คือบอกออกไปซื้อบางทีเขากำลังเฮ็ดใหม่ตึงแถว
200-300 ร้านเลย
บอ
มาหันเท่าเสียงกงบ่มัน
มันไม่ได้เห็น มันขายเป็นที่ดินเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นหลักล้านหมด
ออกไปที่ต้นหนาพอดี
นี่ถังน้ำบ่
นี่ถังน้ำมัน
นี่
น้ำมันครับผม
ถังน้ำมันเหรอ
ครับ
สำหรับผู้รับเหมา
เท่าไหร่นี่ถังน้ำมัน
มอเตอร์มันพัง พี่ถ้าไม่พังมันก็ขายอยู่100,000อ่ะ
โอ้ถังน้ำมัน
ตอนนี้ดิ
ตอนนี้มอเตอร์มันพังก็อีกได้เยอะบาง70,000หรอวะ
มอเตอร์พัง
ต้องไปซ่อม
ก็ 70,000
มอเตอร์บ้านเฮาเฮ็ดมีเด้หมื่นกว่าบาท
ใส่มอเตอร์อื่นได้ไหม
ได้ครับใส่ได้
ได้หมดเนาะ
ของใหม่มีขาย อันนี้2,000 ลิตร
ใส่รถกระบะได้ไหม
กระบะไม่มีแคปมันน่าจะได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ อันนี้2,000 ลิตร
2,000 ลิตร
ไปทีเดียวนี่ลูกน้องขายหมูหมดเลย
แผ่นตะลงเทเรือพี่มันเนี่ย
บอกว่าเอาเสื้อไอ้ลายอันนี้
โอ้นี่หน้าวัวใช่ไหม
ครับจอดเป็นของจอด
อันนี้หน้าวัวเก่านอกเท่าไหร่นี่
นี่จอดครับ
ฮะ อันนี้เรียกหน้าวัวไหม
ใช่ใช่อันนี้พวกนี้8,000ครับ
เท่าไหร่นะ
8,000
8,000
ครับ
ป้าตีนสร้างเจ้าบ้านนี่
ตีนสร้างในคิดไป40,000
ตีนสร้างเอาไว้จะถีบรถเทรลเลอร์ยกล้อขึ้น
แมนครับ
มันใส่ 40,000
40,000
ก็ต้องวัด
บ่ได้แคบมันแคบ
ช่วงมันที่แคบมันจะเป็นพวกไฮเทคหน่อย
บอกเขาไปยืดออกอีก
นี่ยืดออกได้
ใส่ปั๊มมัน
นี่อะไร
ปั๊ม
หม้อน้ำเหรอ
เอาก็ต้องให้ปั๊มน้ำตัว
อินเตอร์
เดี๋ยวปั๊มให้ก็ได้ปั๊มให้ลุยนี้ให้ก็ได้
เดี๋ยว
อันนี้อะไรหม้อน้ำเหรอครับ
ไป
อันนี้หม้อน้ำเหรอ
ทีนี้อินเตอร์หม้อน้ำ
อินเตอร์
ไอ EP 100ครับผม P ชื่อว่า EP 11
ฮะ
EP 100
อันนี้ผมจองไว้ก่อน ถ้าเกิดบ่ถ้าเกิดผมเอาไปให้ทางรอดบ้างถ้าเกิดมันได้ผมเอา
ยาง นี่
มันถีบได้จักตัน
ถังน้ำมัน
ว้าย ยังตันกันง่ายอยู่แล้วเนาะ
เครน
เท้าช้าง
อ่ะโอเคครับ
เขาเรียกเท้าช้างนี่เนาะ
แม่นครับหายาก
เอาไว้ถีบรถ
ยกหัวขึ้นเลยอ่ะ
ยก
เจอกันใหม่
ขึ้นแต่ว่าไม่ต้อง
เดินทางดีกว่า
ทำท้ายลาดก็ได้
นี่ปิดท้ายกับ
เนี่ย
หัวโรโบคอปเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้คิดไป160,000ครับผม
หัวเอ้ย
หัวแต่งครับ
มันใช่โรโบคอปไหม
ใช่ครับผม
ใช่เนาะ
ครับ
แสนเท่าไหร่นะ
160,000ครับ
160,000
แต่งทั้งหัวเลย
ได้อะไรมั่ง160,000นี่
โลดได้หมดแล้วครับให้หมดเลย
โอ้นี่ 160,000
ทั้ง กระเช้าน่ะกระเช้ามันราคามันน่ะ
กระเช้า สวยมาก160,000โอเคครับ คลิปนี้ก็ bye bye เจอกันใหม่นะครับผม กำลังจะเดินทางไป ราชบุรี